ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ในวันที่ สิบ มิถุนายนเนี่ยไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ดาวพุธจะเดินไปเกษตราธิบดี นะชาวลัคนาราศีมีนที่มีการดำเนินการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ นะฮะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี บางคนได้ความโชคดีจากบ้านจากรถจากหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนะบางคนได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน นะฮะใครที่จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์ทุกประเภทเกิดความโชคดีนะครับนะบางคนเนี่ยได้ได้บ้านใหม่รถใหม่เลยลากชะตาดีนะครับได้หลักทรัพย์ได้สินทรัพย์นะเกิดขึ้นในดวงชะตา จะมีการดำเนินการเอกสารเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะแล้วเกิดความสำเร็จ นะบางท่านเอกสารเกี่ยวกับต่างเพศก็ได้สำเร็จ มันจะแปลว่าแฟนคุณเนี่ยจะโฟกัสถึงความมั่นคงและหลักทรัพย์หลักฐานมากขึ้นหรือโฟกัสไปกับญาติพี่น้องมากขึ้นหรือว่าแฟนคุณจะติดอยู่ติดบ้านมากขึ้นด้วยท่านใดที่โสดมีโอกาสพบรัก นะฮะมีคนที่มีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาบางคนมีแม่ไม้พ่อไม้เข้ามานะฮะในช่วงนี้ ใครที่โสดจริงๆเนี่ยในช่วงนี้จะมีโอกาสคนเข้ามาแต่ภาพรวมแล้วผมว่าโฟกัสเรื่องงานจะดีกว่า เพราะว่าถ้าคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอรักลวง นะภาพรวมคือราหูยังกดทับชะตาอยู่ไปจนถึงพฤษภาปีหน้า รักลวงรักหลอกหรือรักซ้อนซ่อนเงื่อนจะเกิดขึ้นกับชะตาบางคนเกิดรักลับๆมีแม่ไม้พ่อไม้ หาเข้ามาอะไรประมาณเนี้ยหรือคนที่ไม่โสดจริงเข้ามาที่เขาคุยกับคนอื่นบางคนเจอรักเก่าแฟนเก่านะฮะเข้ามา อีกมุมหนึ่งมันแปลว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกับมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองของคุณได้ตลอดเวลาหลังจากนี้ นะครับไปจนถึงพฤษภาปีหน้าใครที่มีคู่ให้โฟกัสถึงความมั่นคงโฟกัสถึงหลักทรัพย์หลักฐาน นะการสร้างหลักปักฐานร่วมกันจะดีนะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะ นะฮะอย่าไปแง่ไปงอนในเรื่องของอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการสร้างหลักปักฐานไม่ฉะนั้นจะไม่ค่อยดี ใครที่คิดจะมีหุ้นส่วนผมแนะนำให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีนะฮะจะมีปัญหา นิติกรรมคู่จะมีปัญหาได้นะฮะเช่นถ้ามีคู่สัญญาจะผิดโดนผิดนัดผิดสัญญามีเกิดคู่กรณีคู่ความหักหลัง แตกแยกนะเกิดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับดาวการงานของท่านเนี่ยยังโคจรได้ตำแหน่งจุลจักรมาตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนไปจนถึงพฤษภาปีหกแปด ฉะนั้นภาพรวมจากนี้ไปเนี่ยบางคนได้ connection ใหม่ๆจากการทำงานมี connection กว้างขึ้น มี connection เพิ่มขึ้น บางคนได้เปิดบริษัทห้างหุ้นส่วน เกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับมันจะมีอีกมุมหนึ่งอีกอย่างหนึ่งว่ามีงานหลายหน้ามีงานมากขึ้นให้ได้ทำบางคนทำงานด้านเป็นสื่อสารติดต่อขายตัวกลางตัวแทนนะฮะอันนี้ดีนะฮะบางคนไม่มีธุรกิจก็เกิดธุรกิจได้ไอ้ดาวกัมมะอยู่ในสหัสชามแปลว่านะเกิดธุรกิจเกิดการค้าการขายเกิดการติดต่อสื่อสารงานที่มีการสื่อสารติดต่อมากขึ้น นะครับนะมันจะแปลว่าจะได้ทำงานร่วมคนใกล้ตัวคนในครอบครัวก็เกิดขึ้นได้นะจะมีคนสนิทสนมชิดเชื้อเข้ามาเกิดงานร่วมเกิดกิจกรรมร่วมร่วมกันก็เป็นไปได้ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยภาพรวมเนี่ยนับจากนี้ไปหนึ่งปีจะได้เจอเครือข่ายที่กว้างขึ้นแน่นอนและคุณจะมีคนรู้จักกว้างขึ้นมากขึ้น นะฮะในวงการในวงงาน นะฮะลัคนาราศีมีนถ้าเป็นดารานักแสดงเนี่ยเนี่ยภายในหนึ่งปีเนี่ยมีโอกาสที่แบบ อาจจะดังขึ้น นะครับ นะทำงานแบบทำอะไรเกี่ยวข้องกับออนไลน์โซเชียลอย่างเงี้ยจะดังขึ้นนะฮะแล้วจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นแล้วก็ อ่าบางคนนะได้หนังได้ละครเลยนะนะฮะดารานักแสดงอ่ะนะฮะราหูทับอยู่เนี่ย นะครับบางคนเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะอันราหูทับเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ให้เสียหายเพราะอารมณ์ ระวังเจ็บป่วยบ้างโรคแบบโรคซึมซึมโรคแบบโรคทางจิต ก็เกิดขึ้นกับเราได้ โรคซึมเศร้าโรคอะไรต่างๆที่มันเป็นโรคแปลกๆด้วยนะเพราะมฤตยูก็ร่วมตัวโรคแปลกๆที่คนอื่นไม่ค่อยเป็นกันนะ นะฮะก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็หากิจกรรมบวกๆทำเวลาหลงอะไรจะหลงมาก นะเวลาหลงอะไรจะหลงมากเลยถ้าไปทาง หลงอะไรมากๆเนี่ยมันจะเสียหายนะต้องวางใจเป็นกลาง ทำอะไรให้ทำกลางๆเดินทางสายกลาง เพราะช่วงนี้มันราหูมันมัวเมาเราอยู่หมูเท่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ย นะถ้ามันผิดทางมันจะผิดยาว ฉะนั้นแล้วก็ เอาอารมณ์ให้เป็นกลางก่อนจะทำอะไรนะอย่าเดินตามอารมณ์เช่นอยากทำอยากเป็น อยากได้ อารมณ์โลภ นะเพราะเพราะโลภถึงไปลงทุนอย่างเงี้ย มันก็จะเสียหายเงินจะจม นะหรืออยากทำธุรกิจนี้เพราะอยากรวยมากๆทำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นอันเนี้ยคือต้องเราอันนี้คือดาวภาพรวมนะราหูที่ทับอยู่เนี่ย หรืออยู่ดีๆไปเจอใครบางคนแล้วไปรักมากก็หลงมากก็เสียหาย ฉะนั้นระวังรักโลภโกรธหลง จะนำพาชักนำชีวิตสู่ความเสียหายในช่วงนี้มันชัดเจนมาก นะเพราะว่าดาวมัวเมาทับชะตารักโลภโกรธหลง ระวังเสียหายเพราะอารมณ์จะทำอะไรสมมติจะปล่อยอารมณ์ออกเนี่ยให้เดินหนีถ้าจะมีเหตุการณ์ให้แบบ มันจะมีเรื่องให้เสียหายหรือคนอื่นมองคุณไม่ดีระยะยาวคุณอย่าไปใช้อารมณ์กับใครนะเดินหนีว่ามันจะไปตามอารมณ์ตามความอยากตามโลภะโทสะโมหะได้ง่ายราหูยังครอบดวงชะตาอยู่ นะครับนะดูแลสุขภาพให้ดีให้ย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนชีวิตให้ตายจากของเดิมๆตายจากสิ่งเดิมๆแล้วจะดีกับดวงชะตา บางคนได้เริ่มธุรกิจใหม่บางคนได้ไปย้ายถิ่นฐานอะไรเงี้ยก่อนพฤษภาปีหน้าเนี่ย นะฮะไม่ฉะนั้นจะเจ็บป่วย เจ็บป่วยตรงนี้มันแล้วแต่คนแล้วแต่โรคในพื้นดวงแต่ว่า ก็ต้องระวัง แต่ว่าในช่วงนี้ดาวอังคารคือดาวเงินยังเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะ แปลว่าเงินก้อนใหญ่จะเข้าบางคนได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์ได้เงินจากต่างประเทศได้เงินจากผู้ใหญ่หรือเกิดความเจริญทางการเงินได้เงินมากขึ้นได้เงินเพิ่มขึ้นคือช่วงนี้ไปจนถึงพฤษภาปีถึงสิบสามกรกฎาคมเนี่ย มีโอกาสได้เงินก้อนโตรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้ภายในสิบสามกรกฎาคมนี้ นี่คือดวงชะตาของท่าน นะโดดเด่นมากบางคนได้ใช้เงินไปกับผู้ใหญ่ได้ใช้เงินไปกับการเดินทางไกลได้ใช้เงินไปกับการทำบุญการทำคุณงามความดีได้ใช้เงินไปกับการศึกษาการพัฒนาตัวเอง เกิดขึ้นได้ด้วย ในดวงเนี่ยดาวเกตก็ยังจะโคจรเข้าสู่จุดลาภตั้งแต่วันที่สิบแปดไปสี่สิบห้าวัน ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีในช่วงตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนาเนี่ยไปสี่สิบห้าวันเนี่ยช่วงนี้มันแปลว่านำเครื่องรางเข้าบ้านเกิดลาภเกิดความโชคดีเพราะดาวเกตคือเครื่องรางวัตถุมงคล ของขลัง นะฮะต่างๆอยู่ในจุดลาภะ อินถ้าอยากจะดูดวงแนะนำดูกับลูกศิษย์นะทักไลน์ไปกันแล้วกัน
หากคุณเป็นคนที่ คิดว่าวิถีของคนเราเนี่ยนะครับมีดวงขึ้นดวงตกนะครับเชื่อเรื่องราวอำนาจแห่งดวงดาวอำนาจแห่งบุญและกรรมนะครับดวงดาวมันเป็นเครื่องมือในการอ่านกรรม นะครับบรรดาเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยท่านใช้วิธีการเสริมดวงชะตาก็มีเครื่องรางหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ายันนะครับเป็นยันโบราณนะครับเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับท่านเอาวันเดือนปีเกิดท่านมาอุ้มชูด้วยยันนะครับ ที่สำคัญยันนั้นต้องเขียนจากฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาด้วยนะครับ นะจึงจะให้ผลนะครับ นะอันนี้ผมเอายันมาให้ดูอันนี้กำลังจะส่งไปให้เขาอันนี้กำลังส่งไปให้ดารานะเป็นดาราที่ดังในอดีต นะครับ นะแต่ว่าขอปกปิดชื่อไว้นะครับปัจจุบันก็ยังดังอยู่นะครับยังมีชื่ออยู่นะครับ อันนี้เขาสั่งขนาด หกสิบคูณแปดสิบนะครับอันนี้ นะครับเขียนด้วยผ้าแคนวาสนะครับเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดมาเขียนนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเขาในการอุ้มดวงนะครับในส่วนขนาดกลางมีนักธุรกิจก็สั่งมาอันนี้กำลังจะส่งกำลังจะแพ็คนะ ก็เลยทีมงานกำลังจะแพ็คให้ก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นขนาดกลางขนาดสี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ เป็นผ้านะนะครับเป็นผ้าจะทำขนาดสี่สิบคูณสี่สิบขึ้นนะครับส่วนท่านใดที่แบบปัจจัยน้อยนะครับนะก็จะเป็นขนาด เอ สี่ อย่างนี้ได้นะครับนะก็จะเคลือบกันน้ำให้ตัวนี้แต่พวกนี้เป็นผ้าแล้วก็เขียนด้วยปากกาเพ้นท์อย่างดีก็จะทน นะครับอันนี้ก็จะเป็นยันที่เสริมดวงทุกด้านนะครับที่ใช้มาตั้งแต่โบราณกาลที่บรรดาพระเกจิเมธเท้าพญาอำมาตย์นะครับนักรบนะครับพ่อค้านะครับนะอย่างยันมงกุฎพระพุทธเจ้าที่ล้อมรอบเนี่ยนะครับต้องใช้มหาฤกษ์จริงๆนะถึงยันถึงจะขลังนะครับยันผมเนี่ยรีวิวเพียบ นะครับนะบางท่านเนี่ย ก็จะได้ สิ่งอัศจรรย์ตั้งแต่เดือนแรกวันแรกก็ยังมีนะครับนะอย่างเนี้ยอย่างคุณนายนาเนี่ยนะครับเขาให้เปิดเผยนะจริงๆผมไม่เปิดเผยนะครับ อ่าผมไม่เปิดเผยคนที่ไม่ให้เปิดเผยนะครับ เนี่ยได้รับยามาที่สิบสี่นะมีเงินเข้าบัญชีประมาณ ห้าแสน ยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นะเขาก็โชว์ยันนี้เขาบูชายันนวคุณกับยันพิชัยสงครามผมคู่กันไปแล้วก็ต่อมาวันที่สิบหกถูกหวยสามตัวตรงสองบนตัวล่างนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆนะโชว์เงินในบัญชีนี่เป็นความเชื่อนะ นะครับ อันนี้แล้วต่อมาอีกสามเดือนต่อมาเขาบอกว่าขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณคนเดียวกันนี่นะ นะครับชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา ห้าจุดห้า ล้าน นะครับอันนี้บ้านเขานะนะครับเนี่ยบ้านเขา นะครับ ห้าจุดห้า ล้านซื้อบ้านด้วยเงินสดหลังจากบูชายันไปสามเดือนนะครับนะก็คืออาจจะธุรกิจเข้าเงินเข้าเพราะว่าเวลาบูชาแล้วใจสบายสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามานะครับนี่เป็นเคล็ดลับของครูบาอาจารย์อย่าทำให้จิตเกิดนิวรณ์ห้าเวลาคุณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะปิดกั้นจิตสิ่งดีๆจะไม่ไหลเข้ามาเหมือนกับกฎแรงดึงดูดอันเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเดียวกันถ้าคุณสบายใจสบายกายสวดแล้วต้องสวดทุกครั้งที่ใจสบายถ้าใจไม่สบายอย่าไปสวด นะครับอีกคนนึงเนี่ยเป็นครูงวดนี้ปังอีกแล้วได้แสนกว่าๆสี่งวดติด นะครับนะคงต้องพักในช่วงเข้าพรรษาอย่างเงี้ยคือมีหลายท่านนะไม่ใช่มีแค่นี้นะนะบางคนก็เนี่ยสามตัวตรงสามงวดติดเหลือเชื่อมากๆนะครับ นะ บางคนก็ไม่ถูกหวยก็ได้งานใหญ่บางคนไม่เล่นหวยนะนะครับบางคนไม่มีโชคทางนั้นมันจะเป็นทางอื่น หลังจากที่ยันถึงวันรุ่งเช้าผมก็ได้ข่าวดีรู้สึกโชคดีมากนะครับ นะบางคนก็ เนี่ยชีวิตดีขึ้นมากนะครับตั้งแต่ได้ยันรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับนะครับ นะก็มีหลายท่านนะนะครับ นะก็คงเอาให้ดูได้ประมาณนี้ก็อยากดูรีวิวเพิ่มก็ไปดูใน อ่าไลน์แอดก็แล้วกันนะครับคลิกไปดูในลิงก์ก็โพสต์ได้เฉพาะที่โพสต์นะครับแล้วก็ปิดชื่อเข้าไว้ด้วยแล้วก็ อ่าผมไม่เปิดเผยข้อมูลของลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดต้องการปกปิดนะครับแต่ว่า ผมจะไม่เปิดเผยหน้าตานะครับนะสำหรับท่านใดอยากได้ยันนะครับ สุดยอดแห่งพุทธคุณนะครับนะที่ใช้ปกปักดวงชะตาที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยนะผมเขียนยันตรงนี้ลองกับดวงตัวเองก่อนนะครับหนึ่งปีมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับผมมากมายนะครับนะท่านใดอยากได้ยันก็ไลน์ worayano worayano หนึ่ง worayano สองหรือลิงก์ไลน์แอดด้านล่างถ้าหน้าช่อง TikTok ก็หน้าช่องเลย